เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านนะครับหลังนี้เป็นบ้านสองหลังเลยนะครับ ในราคาไม่แพงด้านหน้าติดถนนอยู่ในแหล่งชุมชนครับสามารถขายของได้ อยู่สามแยกบ้านปลัดปุ๊กนะครับอยู่หมู่ 1วังเหนือนะครับอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ครับหลังนี้ ขายของได้ครับทำตลาดได้ที่ดินรวมโฉนด3งานนะครับ64ตารางวา หรือว่า300กับอีก64ตารางวานะครับโฉนดพร้อมโอนเจ้าของขายเองด้วยนะครับหลังนี้นะครับ 1,800,000 บาทนะครับ ในบ้าน2หลังนะครับพร้อมกับที่300กว่าตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับตัวบ้านก็ทำเลดีมากๆเลยครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับอยู่ตรงสามแยกเลยครับอยู่แหล่งใจกลางยุทธศาสตร์กันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับมีธรรมชาติร่มรื่น นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ